สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าสร้างแรงบันดาลใจด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการกีฬาไทยที่กำลังมีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้น
ครับ เป็นเรื่องของนักมวยปล้ำหญิงไทยคนหนึ่ง ที่แบบสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลย ด้วยการก้าวไปเซ็นสัญญาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพในต่างประเทศ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เอ่อสำหรับตัวนักกีฬาเอง แต่มันเหมือนการเปิดประตูสู่ระดับนานาชาติ โดยเฉพาะที่จีน ซึ่งตอนนี้เขากำลังสนใจมวยปล้ำมาก
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันหน่อย ชื่อของเธอคือฟิโอนี่ครับ นี่คือนักมวยปล้ำหญิงสัญชาติไทยคนแรกเลยนะครับ ที่ได้เซ็นสัญญากับสมาคมมวยปล้ำ ซี ดับเบิลยู เอ
ๆ China Wrestling Alliance ค่ะ
ใช่ครับ ซี ดับเบิลยู เอ ที่ประเทศจีน แล้วก็ได้เปิดตัวไปแล้วด้วย การเป็นคนแรกนี่มันมีความหมายเยอะนะครับ
มีความหมายมากค่ะ เหมือนเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางนี้ให้นักกีฬาไทยคนอื่น ๆ เลย
แล้วก่อนที่เธอจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย เส้นทางของฟิโอนี่เป็นมายังไงบ้างครับ
เออก่อนจะโกอินเตอร์ไปจีนเนี่ย จริง ๆ ฟิโอนี่ก็เป็นที่รู้จักในวงการมวยปล้ำบ้านเราอยู่แล้วนะคะ
ครับครับ
หลายคนน่าจะคุ้นเคยตอนที่เธอปล้ำอยู่ที่สมาคม พี เอส อี หรือ Paradise Sports Entertainment ที่พัทยานะคะ
อ๋อที่พัทยา
ใช่ค่ะ ตรงนั้นเหมือนเป็นเวทีแรก ๆ ที่ให้เธอได้เอ่อได้ฝึกฝนได้ลับฝีมือ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เยอะมาก
การปล้ำที่ พี เอส อี นี่มันสำคัญยังไงครับ กับการเตรียมตัวไปเวทีที่ใหญ่ขึ้นอย่างที่จีน
สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าที่ พี เอส อี เนี่ยเธอไม่ได้เจอแค่นักมวยปล้ำไทยด้วยกันเองนะคะ แต่มีโอกาสได้เจอกับนักมวยปล้ำจากหลายชาติเลย ทั้งเอ่อจีนสหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่แคนาดาก็มี
โหเจอหลากหลายสไตล์เลยสิครับ
ใช่ค่ะ การได้เจอกับสไตล์การปล้ำที่แตกต่างกันมากๆเนี่ยแหละค่ะ คือการฝึกชั้นยอดเลย มันช่วยให้เธอต้องปรับตัว ต้องพัฒนาเทคนิคตลอดเวลา แล้วก็สร้างความมั่นใจก่อนจะไปเจอของจริงในลีกที่ใหญ่ขึ้น
เข้าใจเลยครับ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ ซี ดับเบิลยู เอ ที่จีนเนี่ยเอ่อสนใจในตัวฟิโอนี่เป็นพิเศษถึงขั้นดึงตัวไปเซ็นสัญญาเลย
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย จุดเด่นสำคัญของฟิโอนี่เลยก็คือลีลาการปล้ำค่ะ
ลีลาการปล้ำ
ใช่ค่ะ คือมันดุดันแล้วก็มีเอกลักษณ์มากมากๆ คือดูแล้วรู้เลยว่าเป็นฟิโอนี่ ไม่ใช่แค่เทคนิคเก่งนะคะ แต่รวมถึงการแสดงออก character บนเวทีที่ชัดเจนมาก
อ๋อ คือมีทั้งฝีมือและ character ที่โดดเด่น
ๆ ถูกต้องค่ะ สิ่งนี้แหละที่ทำให้เธอโดดเด่นเป็นที่จดจำ จนทาง ซี ดับเบิลยู เอ ซึ่งเป็นสมาคมที่กำลังโตเร็วมากในจีนเนี่ย เขาก็มองหานักมวยปล้ำแบบนี้พอดี
แบบที่มีของมีความน่าสนใจ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยติดต่อแล้วก็เซ็นสัญญากับฟิโอนี่เพื่อไปเสริมทัพให้กับสมาคมเขา
สุดยอดเลยครับ แล้วตอนเปิดตัวครั้งแรกที่ ซี ดับเบิลยู เอ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ แฟน ๆ ที่นั่นตอบรับดีไหม
โอ้โห ต้องบอกว่าการปรากฏตัวครั้งแรกของฟิโอนี่ใน ซี ดับเบิลยู เอ เนี่ย สร้างความสนใจได้เยอะมากเลยค่ะ แฟนมวยปล้ำชาวจีนคือให้การต้อนรับดีมาก ตื่นเต้นกันมากที่ได้เห็นนักมวยปล้ำหญิงจากประเทศไทยบนเวทีของเขา
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ ภูมิใจแทนจริง ๆ การที่นักกีฬาไทยเราไปได้ไกลขนาดนี้เอ่อสำหรับแฟนๆหรือว่าใครที่อยากจะติดตามให้กำลังใจฟิโอนี่เนี่ย มีช่องทางไหนบ้างครับ
ติดตามได้ง่าย ๆ เลยค่ะ หลักๆ ก็จะมี Instagram ส่วนตัวของเธอ ชื่อว่า fiony th นะคะ f i o n y th
fiony th นะครับ
ค่ะ แล้วก็มี YouTube Channel ด้วย ชื่อ FIONY Pro Wrestler
FIONY Pro Wrestler
ใช่ค่ะ ในช่องทางพวกนี้เธอก็จะคอยอัปเดตความเคลื่อนไหว รูปภาพ คลิปการฝึกซ้อม การแข่งขัน ให้แฟน ๆ ได้ติดตามกันอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวต้องตามไปกด Follow กันหน่อยแล้ว